สวัสดีค่ะ แม่ต่ายมาพักเที่ยงเนาะจ้ะ ก็เลยเดินมาทางห้างเนาะจ้ะเนาะแล้วก็มาซื้อเป็นของขวัญให้ครูเนาะจ้ะเนาะ ซื้อไว้ก่อนแล้วบัดทีนี้ก็เลยห่อไปนำ เดี๋ยวจะให้พี่น้องเบิ่งเด้อจ้ะ เป็นของขวัญนิดๆหน่อยๆพี่น้อง ประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ ซื้อของขวัญให้ครู ส่วนอันนี้ก็เป็นของขวัญคือกัน ให้ครูเพราะแม่ต่ายมีครูสองคนเนาะจ้ะเนาะทั้งผู้หญิงกับผู้ชาย โอเคค่ะเดี๋ยวจักหน่อยก็จะเดินไปโรงเรียน ห่อผลไม้มาแต่บ้านพี่น้องอันนี้เขาเรียกว่าชารอน หรือว่า คอกกีก็ได้เนาะจ้ะเนาะนี่ ห่อมาว่าจะไปกินในห้องก็เลยรีบมาซื้อของขวัญให้ครูนี่ล่ะพี่น้องค่ะ <coughs> ของขวัญก็เป็นแบบคือจั่งช็อกโกแลตนี่แหละค่ะ บ่มีหยังมากมาย <coughs> แม่ต่ายคอยเวลาซะก่อน เดี๋ยวก็จั่งจะเดินออกจากห้างแล้วก็เดินไปทางโรงเรียนเลย แล้วหลังจากนั้นก็เข้าห้อง <coughs> เลิกเรียนแล้วก็จั่งจะเดินไปรับลูกอีกคือเก่า เดินตรงจากโรงเรียนเลยเนาะจ้ะเนาะประมาณนั้นพี่น้อง หวานหวานพี่น้อง จะขี่สไลเดอร์สวัสดีเด้อค่ะ
Åka till godisaffären.
ลงเนินนี่พี่น้อง <laughs> มันลากยากเพราะว่าเขาเริ่มเอาก้อนหินมาเทแล้วเนาะจ้ะเนาะ นี่กำลังลงเนินเด้อนี่พี่น้องเห็นบ่นี่
Åka till godisaffären.
คุณน่ะลงเนินเด้พี่น้อง <laughs> โอ้ หนักอยู่เด้อล่ะลูกสองคนนี่พี่น้องค่ะ <laughs> โอ้ย โอ้ยส่วนแม่ไตก็ถอยหลัง ถอยหลังจังซี่ <laughs> กล้องไปด้านหน้า เมื่อนึงไทยลูก ส่วนขานั่นเดินถอยหลังจังสิจูงลูกได้ <laughs> พี่สันก็สิบ่ได้ถ่ายวิดีโอไปนำได้นี่ โอ้ยพี่น้อง พี่น้อง หนูลงเนิน
Okay.
โอ้ยเซ่เซ่เซ่ โอ้ย อ๋อ
On the ticket.
แต่ที่นี่สิพาลูกแล่นลงได้แบบนี้พี่น้อง
I'll take it.
ไปสวัสดี จะไปรับ กล่องพัสดุเนาะจ้ะ แม่น้อยส่งหยังมา โอ้ย เหนื่อยพี่น้อง <laughs> ลงเนินขึ้นเนิน แต่มันได้ออกกำลังกายอะพี่น้องคะ <coughs> ส่วนคนเก่งผมเต้นเต้น จะมารับกล่องพัสดุจ้ะพี่น้องค่ะ เขาให้มารับอยู่ร้านขายขนมเนาะ
Da. Akta där bilen.
รถมาพี่น้อง <coughs> มารับกล่องพัสดุเนาะจ้ะกล่องพัสดุ <coughs> ทั้งกระเป๋าเป้แล้วก็ต้องอันนั้นเขาเรียกว่าหยังล่ะมันเป็นร้านขายขนมเนาะจ้ะพี่น้องค่ะเป็นร้านขายขนม <sighs> เข้าไปก็เด็กน้อยก็อยากได้ของเนาะ อันนี้ก็ซื้อ ให้เด็กน้อยกิน วันหยุดนี้ส่วนอันนี้ก็จะเป็นของขวัญแม่ต่ายก็จะห่อเอาแล้วก็จะคงจะบ่ซื้ออีกแล้วล่ะเพราะว่า มันก็แพงเนาะพี่น้องของเล่นนะเด็กน้อยเมืองนอก แพงอีหลีจ้ะ โอ้ย <coughs> แล้วอันแฮ่งเป็นขายอยู่ร้านนั้นขายขนมนี่มันก็จะขึ้นราคาจักหน่อยอิหยังซี้เนาะแต่ แม่ต่ายก็ซื้อให้เด็กน้อยแล้วล่ะเนาะ ส่วนลูกๆก็ยืนหนาวอยู่นี่ล่ะเดี๋ยวหนูจะใส่ถุงมือให้ลูกแล้วเนาะจ้ะเนาะสวัสดีค่ะวิลลี่นะ Är ni glada? You happy?
Mm.
Mm. Ska vi gå hem? กลับบ้านเนาะลูกเนาะมืดแล้วพี่น้องค่ะโอ้ยหนาวคักพี่น้อง-15 16พุ่นนะ ฝากกลับบ้าน-15 16พุ่นนะ เดินออกซุมื้อเนาะ โอ้ย บ่ไปไสมาไสแล้วเด้อ แล้วแต่ไผสิไปไสมาไสหนาวพี่น้อง <coughs> ต้อง save ตัวนำ <coughs> เพราะว่าถ้าเราบ่สำบายเราขาดเรียนลูกก็ขาดเรียนจั่งซี้น่ะพี่น้อง ไปลูกไป ถ้าป่วยถ้าไอ เป็นหวัดเป็นอันเขาเรียกไข้หวัดใหญ่หยังซี้มันหายยากพี่น้องมันอยู่ช่วงฤดูหนาวหยังจั่งซี้เนาะแล้วก็ เราก็บ่อยากติดเชื้ออิหยังนำเนาะ <coughs> เมืองนอกแฮ่งพบหมอยากอยู่แล้ว ขึ้นเนินบัดนี้พี่น้องคะ ไปรับอันกล่องพัสดุมา ส่ำนี้ล่ะพี่น้องบ่ซื้อบ่หยังหยังอีก เบื่อเซ็งแล้วเด้บัดนี้จักหน่อยนี่ มันหนาวพี่น้องมันไปไสมาไสยาก สำหรับแม่ต่าย <coughs> เรามีลูกน้อยนำจ้ะเนาะ แล้วก็ โอ้ยงานบงงานบ้าน หลายสิ่งหลายอย่างพร้อมล่ะพี่น้อง โอเคค่ะพี่น้องค่ะ ต่ายขอขึ้นภูกับลูกกันเด้อจ้าสวัสดีค่ะ <sighs> ก็จะเอาสไลเดอร์นี่ขึ้นบ้านนำพี่น้อง หายมากก็ยากอีกว่าสิไปซื้ออีหยังอีกเนาะ แล้วยี่ห้อนี่ก็ยี่ห้อของสวีเดนโดยตรงเลย โอ้ยพี่น้อง ไปไต่ขึ้นบันไดก่อนจะเอานี่ขึ้นของขึ้นบ้าน เมื่อย สวัสดีค่ะบ๊ายบายเด้อจ้าเด็กน้อยขึ้นไปใบโอ้ยเด็กน้อยขึ้นไปบนบันไดแล้ว รั่วไปหมดเลย ย่ามมันนี่โอเคค่ะถึงบ้านแล้วพี่น้อง เด็กน้อยเมื่อยดีนะ
Räcker det?
นาเอ้ย เอ้ย